สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมันอยู่ที่
ฟังเสียงบ่
อู่ช่างเตี้ยนะครับแม่นยังก่อนครับ
ฟังเสียงบ่
ฟังอยู่ครับ มาเบิ่ง PC 200ครับ เอามาซ่อมไว้แต่หน้าฝนแล้ว พอดีเพิ่นซ่อมแล้วครับ เขามาเบิ่ง อยู่อู่ช่างเตี้ยครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางมาเบิ่งรถ PC 200มาฟิตเครื่องใหม่ครับ นี่ ช่วงล่างโอ้ยเล่นเต็มอยู่ครับยังบ่ทันได้ทำความสะอาดเลย เอามาเฮ็ดใหม่ ไอ้นั่น โอ้ยแป๊บ หลุดหลุยลงมาเลยครับแป๊บแยก สภาพ เป็นปั๊ม สตาร์ทบนบ่ครับนี่ สตาร์ทบนหรือสตาร์ทอยู่พุ่น
เปิดหันก่อนเพราะว่าผมยังไม่ทันใส่หางปลา
โอ้ครับ
หางปลาได้ สตาร์ทนะ
มันเป็นหยังครับมันบ่มีบ่
แต่ก่อนเข้ามาในห่วงมันไว้นะ
เอา
ไอ้สายหางปลาสายลอยโอโตเมติกกันน้อยนะ
ครับครับบัดนี้ก็เลยต้อง
ผมใส่หางปลามาเลยแต่ตอนนี้ก็ถิ่มไปใส่
ครับ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเอาใส่ผมมันครบแน่ ครับครับเดี๋ยวสตาร์ทไปก็ได้ครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน เฮ็ดเครื่องใหม่ครับ ว่าสิเป็นจังได ชักเตี้ย ชักเตี้ย ไอ้น็อตนี่กูว่าใส่ผมเนี่ยครับบ่มีบ่ประกับมันนี่
ผมที่
หาประกับใส่ผมเนี่ยไปหยัง
เดี๋ยวเด้อเอา ผมว่าที่ ไปวิ่งเข้าไปช่วงได้ว่างๆช่วง
ครับ
ว่าที่แบบว่าเอาที่ล็อกให้ยก
ครับครับใส่เนี่ยใส่มันหลุดเนี่ยกันนะมันอันนี้ใส่หาใส่เนี่ย
ตัวนี้ใส่ไปร้านง่ายอยู่
ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมๆกันครับ
เอาเด้อ
เครื่องไม้ ไปเบิ่งบน ครับ ผม
เปิดเด็ดแบตออน
แบตอ่อน
เจ้าสตาร์ทได้อยู่
จอดนาน โอ้ยฟ้าอ้อยเดี๋ยวบ่ครับทะลุ
นี่เอาข้างล่าง
อ้อยทะลุเลยบ่
เอาเปลี่ยนใหม่เด้อ
ครับ เปลี่ยนฟ้าอ้อย
มันเป็นมันด้วย
ครับ
มันเป็นที่มาก็มันน่ะนะ นี่
เสียงนิ่มเลยครับบัดนี้ เยี่ยม เสียงเงียบกริบเลย ดีแต่ก่อน แต่ก่อนเยอะเลยครับเสียง ปั๊มวิ่งครับ ปั๊มไม่ครับเครื่องแตก
เดี๋ยวได้สิมาเอา ที่นั่งให้
ครับครับ
นี่ขายนี่ เอาไป
โอ้ครับครับบ่เป็นหยังครับมันแตกเอาออกเลยครับ ครับมันแตกเอาออกเลย
ดูแล้ว เรื่องนี้
ฟังเสียง
ของเขาสายฟ้านี่คือรัดโดนพวกโดนมากมาล็อก
ครับ
ไปสอบ
อืม
ไปหา หลังร่วมล็อก
ครับ ซ้ายกัน ระยุงระย่างครับ เร่งเครื่องกันนะเนาะ เร่งเครื่องจังหน่อยมั้งท้ายคันเร่งอยู่ดึงขึ้นมา มันมีตัวดึง
เร่ง
ทางเสียได้ลั่นไว้แล้วบ่ครับนี่
นั่นแหละครับประมาณ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงมั้ง
เออ โอ้เพิ่นลั่นเรียบร้อยแล้วครับลั่นให้มันอยู่นะครับ นี่ล่ะ ฟังเสียงกันครับ เวลาเร่งเครื่องเร่งคือดีเพื่อนกันนะ อีก เสียงดีบ่มีควันเลยครับควันบ่มีเลย ควันบ่มีเลย แต่ว่าไปอยู่เบิ่งข้างล่างครับ นี่ บ่มีไอมีหยังครับสบาย เจ๋งครับแบบนี้โอเค
พวกของเอาพวกอากาศล่างในชุดระบบใหม่ปั๊บเลยเพราะว่ามันสิโอนไหล
ครับ
โอ้โห ล่างที นี่ มันเป็น
แม่นแม่นครับขี้ฝุ่นมันก่อหลายมันอันนี้
เรียกว่า เพราะว่ามันเข้าไปเลยนะ
ครับ
เอาออกมาใหม่ล่าง
สร้างเพิ่นว่าล้างข้างในเบิดเลย ความสะอาด ผ่อนลงรถผ่อนเครื่องเบิด ฟังเสียงซื่อๆดอก โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะพอกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไอ้เจ้า PC 200เฮาครับซ่อมเครื่องใหม่ ปั๊มสวิงครับอยู่อู่ช่างเตี้ยอำเภอบัวเสกครับ
ได้ละ
เดี๋ยวพอกันใหม่เนาะครับพี่น้องคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับพี่น้อง
เอาพี่ไหนนั่นเนี่ย
สวัสดีครับ